ต่อไปนี้ นี่คือคนของเธอจากนี้
เก่งมากจ้ะ เก่งกว่าครูตอนอายุเท่านี้อีกนะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนด้วยกันไปช้าๆ ถ้ามีใครไม่ทันตรงไหน ยกมือถามได้ทันทีเลยไม่ต้องอาย ตกลงนะคะ อันนี้เรียกว่าบันไดเสียง ลา major scale นะคะ หรือว่าเรียกว่า A major นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากตัวลา แล้วก็โน้ตทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีโด sharp ฟา sharp แล้วก็ซอน sharp นะคะ ตัวนี้คือเรียกว่าตัวอะไรคะ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปเองตัวอะไรคะ ลานะ เดี๋ยวเรามาไล่เสียงด้วยกันนะคะ อ่าเริ่มเลย ลา ที
นี่เป็นพายสูตรใหม่ที่แผนกเบเกอรี่ทดลองทำวันนี้เลยนะ ชอบไม่ชอบติชมกันได้
ขอบคุณค่ะณรงค์
<laughs> บอกนี่ แล้ววันนี้มีเวลามาหาน้าได้ยังไงเนี่ยทุกทีเห็นตัวติดกับเจ้าเสือเป็นปลาท่องโกอะฮะ
พี่เสือเขางานยุ่งนะคะ มุกไม่อยากกวน
เจ้าเสือนี่มันเป็นนักธุรกิจเต็มตัวไปแล้ว มันก็วุ่นอยู่อย่างนี้แหละ แล้วยิ่งช่วงนี้ต้องช่วยคุณเพชรหาเสียงด้วยก็เลยวุ่นเข้าไปใหญ่ <laughs> อ๋อหนูมุก หนูมุกรู้เรื่องงานเลี้ยงของหอการค้าคืนนี้หรือยัง
ทราบแล้วค่ะ พี่เสือจะให้มุกออกงานด้วย มุกเองก็คงช่วยพี่เสือได้แค่แต่งตัวสวยๆเท่านั้นละค่ะ
<laughs> ดูพูดเขาสิฮะ คนเรามันจะเก่งไปซะทุกเรื่องได้ยังไงฮะ หนูมุกเป็นศิลปินมีโลกส่วนตัวสูงไม่ถนัดออกงานสังคมมันก็ แค่เรื่องธรรมดา
มุกก็แค่อยากช่วยแบ่งเบางานให้พี่เสือบ้างนะคะณรงค์
โอ้ยไอ้เสือมันไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่หนูมุกมีความสุขเสือมันก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแล้ว ถ้าหนูมุกยังไม่สบายใจเนี่ยนะ ก็ไปปรึกษาพี่พลอยเขาสิ คนนั้นน่ะเขาเข้าสังคมเก่งคุยไหลไปได้ทุกเรื่องเลยคล่องจนครอกเชียวละ <laughs>
เอ้าคุณเพชร มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้แล้วครับ จะแวะมารับพลอยเขาไปด้วยนะครับ สงสัยยังแต่งตัวไม่เสร็จ รายนั้นน่ะ สามชั่วโมงอย่างต่ำครับ คุณเสือคงไม่ว่านะครับที่ผมมารับพลอยออกไปเป็นเพื่อนเรื่องงานพบปะผู้คน พลอยเขาคล่องน่าจะช่วยผมได้เยอะนะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกครับ
รอนานไหมคะพี่เพชร
ก็
ไปกันเลยไหมคะ
ฉันไม่เคยยอมให้ใคร
เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับ
ทั้งนั้น
ครับ
ฉันไม่เคยทำอะไร
พี่เพชรคะ
ให้ใคร
ถ้าคนไหนไม่หล่อไม่รวย
แพ้
พลอยไม่คุยด้วยลงนานนะคะ
เธอทั้งหัวใจ เหตุผลมันคืออะไร ฉันที่หลายคนบอก
ถ้าน้องมุกเบื่อ ไม่ต้องทนอยู่จนงานเลิกก็ได้นะ
แข็ง
ทานอะไรอิ่มก็กลับเลยได้
ฉันไม่มี แรงขัดใจเธอสักที
ค่ะพี่เสือ
คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคนไหนไหน ต่อไปนี้
ยุ้ยเสร็จหรือยัง
เงินในเซฟของยุ้ยหายไปไหน พี่โยเป็นคนเอาไปใช่ไหม
อะไรของแกอีกอะรีบไปได้แล้ว
ยุ้ยถามว่าพี่โยเป็นคนเอาเงินของยุ้ยไปใช่ไหม
เออ เงินแค่แสนกว่าบาทแกยังงกนักเลยน่ะ
แต่ถ้ารวมกับเงินในแบงค์พี่โยไปเป็นล้านแล้วนะ เมื่อไหร่พี่โยจะทำงานแล้วเลิกทำตัวฟุ้งเฟ้อสักที พี่โยลืมไปแล้วหรือไง ว่ายุ้ยต้องแลกด้วยอะไรถึงจะกอบกู้ฐานะเราคืนมาได้ พี่โยต้องการให้ซ้ำรอยเดิมอีกใช่ไหม ถึงจะฟังยุ้ยได้สักที
พี่ขอโทษ แต่พี่จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่มีใครเขาอยากคบกับคนจนหรอก ถ้าภาพเราดีเราก็ได้คบหาแต่คนมีระดับมีช่องทางหาเงินเป็นกอบเป็นกำ ที่พี่ทำไปก็เพื่อเราสองคนทั้งนั้น เชื่อพี่สิ โอเค พี่สัญญาว่าต่อไปจะไม่ขโมยเงินแกอีก ยกโทษให้พี่ได้ยังอ่ะ เฮ้ รีบไปได้แล้วงานประชุมหอการค้าคราวนี้งานใหญ่นะเดี๋ยวจะหาลูกค้าปล่อยที่ดินแกได้ อยู่วิป้า
เออไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าภรรยาคุณพยัคฆ์เนี่ยจะเป็นนักดนตรีชื่อดังขนาดนี้ สงสัยเนี่ยผมจะทำงานมากไปจนตกข่าว
ดิฉันก็ไม่ได้โด่งดังอะไรหรอกค่ะ เป็นที่รู้จักเฉพาะกลุ่มคนที่ชอบดนตรีแนวนี้เท่านั้นเอง
แหมถ่อมตัวจริงๆเลยนะครับเออไม่ทราบว่าตอนนี้ยังเล่นดนตรีอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าช่วยธุรกิจของคุณพยัคฆ์ครับ
น้องมุกเปิดโรงเรียนสอนดนตรีครับ ทำสิ่งที่ถนัดดีกว่าครับ
จริงๆผมก็อยากให้มุกไปช่วยผมเดินหาเสียงเหมือนกันนะครับ แต่ติดที่สามีเขาห่วงนะครับ
ได้ค่ะ
คุณเสือพี่เพชรคะ
อืมสวัสดีครับท่าน
ท่านคะนี่คุณพยัคฆ์ทอนตั้นเป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่เองค่ะ
สวัสดีครับ
และทางด้านโน้นนะคะคุณเพชรพิสุทธิ์พี่ชายของพลอยค่ะ ว่าที่สสคนใหม่
เธอคนเดียวที่ฉันภูมิใจ
เคยได้ยินแต่ชื่ออายุยังน้อยอยู่เลย
เธอคนเดียวที่ฉันซึ้งใจ รู้ไหมว่าการกระทำของเธอมันซื้อหัวใจฉันไป หมดแล้ว